ก็สำหรับจุดนี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะ ตัวอุทยานจะอยู่ตรงนู้นนะที่ทำการแล้วก็ เลยมันสักหน่อยหนึ่งนะฮะตรงนี้จะมีบริเวณที่กางเต็นท์อีกจุดหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำบริการตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเหมาะกับการกางเต็นท์มาก และอีกอย่างหนึ่งจุดนี้น่าสนใจก็คือว่าจะมีสะพานแขวนครับ ลานนี้ก็กางเต็นท์ได้นะครับ สะพานแขวนเราที่จะจอดรถตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินไปเที่ยวสะพานแขวนกัน ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานด้วย